ครูมนชีพ ศิวศินางกูลหรือครูเป็ดแกนนำและผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าเรื่องแตงโมเป็นเรื่องที่น่าเสียใจและต้องติดตามเอาความออกมาให้ชัดให้ได้ แต่ก็มีอีกมุมมองที่สะกิดใจผม มีใครเคยรู้บ้างไหมคนไทยเราว่ายน้ำเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเอาท่าสวยเอาว่าตกน้ำแล้วช่วยตัวเองได้ไม่จมน้ำตายมีเยอะเปล่ามองไปถึงการเอาตัวรอดพื้นฐานอื่นๆว่ายน้ำข้ามถนนขึ้นรถลงเรือกว้างไปจนถึงการใช้ชีวิตในสังคมการระมัดระวังตัวและอื่นๆเออนะเรื่องเหล่านี้เขาสอนเด็กในโรงเรียนไหมถ้ายังไม่มีต้องมีใช่ไหม